ปวดหัวจัดเลย มันไม่ได้ปวดหัวเว้ย ตอนนี้มันรู้สึกแบบ แปลกๆอ่ะ ทั้งปวดขาทั้งเหมือนแบบ อะไรอะไรแม่งอยู่ที่ท้องไม่รู้อ่ะ มันดูแบบ เหนื่อยๆอ่ะ แม่งดูเหนื่อยๆอ่ะ
อะไรอะอะไรอะแล้วเป็นควยอะไรอะไอสัตว์ฮะพูดดีๆนะเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรฮะไอ้เหี้ยฟอร์มจัด ไอ้เหี้ย
โอ้ยสะสมบารมีทั้งชาติน้องยังไม่ได้ครึ่งพี่เลย
จริงจริงพี่
ทั้งชาติ
โดนของไอ้เหี้ยแล้วไปโดนเหี้ยอะไรมาไอ้สัตว์โดนของมึงอะ
Yeah. I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in.
เห็นคำว่าควยเป็นการบอกรักกันเนี่ยนะ
<laughs>
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู JK กู king of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
เรียกมาให้หมดรวมมากี่แก๊งพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งมึงคอน
เย็ดโคตรเท่อะเท่จัด เท่จัดเท่จัด เฮียไทยอาผมอยากได้อยู่นะไทยอา ว่ามันมีอยู่มีคนขายอยู่แต่ว่า แค่พูดเฉยๆครับ
ปรับสุดได้ครับ แต่ถ้าปรับสุดไม่ไหวก็อย่าฝืนฮะ เหมือนความรักแหละฮะ ยิ่งฝืนยิ่งเจ็บฮะ ลาเธอได้สักที ลา
ไม่ต่างอะไรกับโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนคิโนคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้smoke weed จนครบกิโล
ก็อย่างว่าแล้วแต่เราจะเลือกจะอยู่แต่บ้านก็ได้ไม่ออกไปไหนไม่ออกไปสำรวจโลกกว้าง แต่ชาติหนึ่งน่ะมี ครั้งเดียวใช่ไหมต้องใช้ให้คุ้มค่า
ก็จริง
เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเดือนเนี้ยผมอาจจะหยุดบ่อยนะผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าแม่ผม อาจจะหยุดไวเปล่าวะไม่เดี๋ยวดูก่อนครับเพราะว่าแม่ผมมากลับมาไทย แม่ผมกลับมาไทยแล้วก็แบบ คือมันเป็นความฝันของผมเลยเว้ยที่แบบ ผมเป็นคนนึงอ่ะที่แบบ ไม่เคยทำอะไรให้แม่เลยอ่ะ แล้วแบบตอนแม่มาอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็แบบเอารถเนี้ยขับรถไปรับอะไรประมาณเนี้ยแบบให้แม่นั่งรถคือ ผมยังไม่เคยให้แม่อะนั่งเคยนี่หว่าครั้งก่อนเคยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่ารถที่มันสบายไงอะไรประมาณเนี้ย ครั้งนี้ก็อยากแบบพาแม่ไปเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย ว่านานๆทีแบบ แม่ผมจะลงมาไง อะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบว่า แต่ดูก่อนว่าแม่อยากไปเที่ยวไหน อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แบบตอนครั้งก่อนตอนแม่ผมมาเงี้ยใช่ไหมผมก็ยังไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยครั้งนี้แม่มาก็แบบ เอาแม่มานอนบ้านด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะว่าชีวิตผมแบบคือชีวิตผมก็ถามแม่ว่าแบบเคยคิดบ้างไหมว่าผมจะมาแบบอยู่ตรงนี้ได้อะอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพออกไหมครับ แล้วแบบครั้งหนึ่งเรามีอะเราก็อยากแบบพาแม่ไปอะแบบไปกินข้าวโดยที่แบบไม่ต้องแบบมานั่งดูเงินในบัญชีว่าจะพอว่าจะเลี้ยงข้าวแม่ได้หรือเปล่าปกติแม่จะเป็นคนจ่ายให้ตลอดตอนแม่ผมกลับมาครั้งนั้นแม่ผมก็จ่ายให้ตลอดแต่ครั้งเนี้ยก็คือแม่อยากไปไหนแม่อยากทำอะไรเงี้ยผมก็พอมีแบบ ซื้อของที่เขาอยากได้ให้อะไรประมาณเนี้ยครับ รวยแล้ว <laughs> ไม่ได้แบบว่าหมายถึงแบบเวลาเราไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาดูไงเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นนะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมจะกินข้าวอ่ะผมต้องนับเงินตัวเองนะครับว่ามื้อเนี่ยผมจะมีตังค์พอหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย กินข้าวโดยที่ไม่ต้องนึกถึงตรงนั้นแล้วไง แค่นั้นมันก็พอแล้วอะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมนับกินข้าวนะตอนผมไปกินซูชิกับแต้วอะผมนับนะว่าเงินผมมีกี่บาท แบบจะกินซูชิได้เราจะสั่งได้ขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย ใช่ก็อยากให้รู้ว่าแบบว่าเด็กติดเกมคนเนี้ย ก็มาถึงตรงนี้ได้อะ เพราะว่าสมัยก่อนผมเป็นคนที่ทำให้แม่เสียใจเยอะไงครับแบบไม่ตั้งใจเรียนอย่างเงี้ย แม่ผมร้องไห้ประจำอะ ตอนแบบยายผมโทรไปหาแม่ที่ประเทศนอกอะแล้วก็เล่าว่าผมเป็นยังไงอะ ขาเย็นนั่งสบายเออทำไมไอ้เหี้ยก็มานั่งสบายไงไอ้สัตว์ เหี้ยขับพอสไปรับแม่อะ ก็เท่อะ ยอมรับแล้วสิ พูดประชดเว้ยไอ้สัตว์ ผมว่าจะเอา34ไปรับแม่ ผมเนี่ยเดี๋ยวผมบอกพี่อ๋ออะว่าให้34ให้ผมเสร็จให้ทันหน่อยอะ เดี๋ยวผมจะเอา34ไปรับแม่ครับ ไม่ก็35แต่อยากเอา34ไปรับแม่มากเลย แต่จะเอาสามน่าจะเอา35ไปครับ ผมจะเหยียบให้แม่ตบกระบาลผมอะ เจ๊งจะยัดเลยเหยียบตั้งแต่ออกสนามบินมาป๊ดได้แม่ตบกระบาลสักทีหนึ่งอะ ใช่โอกาสนี้ไม่มีบ่อยๆครับ
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตนไม่